สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วามารับชมเด็กๆด้วยกันนะคะ คลิปนี้แม่วาก็ นำภาพความ น่ารักนะคะ ในการกินตำถาดวันนี้ วันนี้ มีอาหารเปียกกินกันนะคะ วันนี้ หลังจากห่างหายกันไป เป็นสักพักเลยนะคะ ไม่ได้กินอาหารเปียกกันเลย วันนี้ก็ได้กินอาหารเปียกกันแล้ว มีตำถาดนะคะ ตำถาดวันนี้ น้องดวงใจอยู่หัวโต๊ะเลยนะคะ เจ้าตัวเล็กก็มากินกับเขาด้วยนะคะ นี่นะคะ เด็กๆที่ทุกๆท่านเมตตานะคะ ก็ได้มีอาหารเปียกกินกันนะคะ วันนี้แม่วาก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณยายหมอ คุณตาหมอ และ ท่านผู้มีพระคุณทุกๆท่านที่ปิดทองหลังพระ ท่านที่ไม่ประสงค์จะออกนาม ที่ได้เมตตาเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมานะคะ ก็แม่วาก็มีภาพความประทับใจนะคะ มาให้ทุกๆท่านได้รับชมว่าเด็กๆที่ท่านเมตตานะคะ ได้กินอิ่มกันนะคะ ได้อิ่มท้องกัน นี่นะคะ เด็กๆห้องห้องบนนะคะ ห้องใหญ่ เด็กๆรุ่นใหญ่ ก็ได้กินอาหารเปียกกันนะคะ อาหารเปียกของเด็กๆนี่ถือว่าเป็นอาหารเลิศรสมากเลยนะคะ เด็กๆเขาจะชอบ แม่วาก็อย่างที่บอกนะคะ เลี้ยงตามอัตภาพ มีแบบไหนอยู่ก็กินแบบนั้นนะคะ มีเม็ดก็กินเม็ด มีเปียกก็กินเปียกนะคะ ไม่มีก็ เอาไว้ก่อนนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารเม็ดนะคะ กินกันอย่างขมักเขม้นนะคะ เด็กๆรุ่นพี่นะคะ รุ่นใหญ่ นี่นะคะก็คือ เป็นภาพที่แม่วาอยากเอามาให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมกัน ว่าเด็กๆที่ท่านเมตตานะคะ เขา ได้กินดีอยู่ดีนะคะ ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ถ้าไม่มีทุกท่านแม่วาก็ คงจะไม่มีอาหารดีๆให้กับเด็กๆกินได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าลำพังแม่วาเองก็ มีแต่กำลังกายกำลังใจนะคะ ที่เลี้ยงดูพวกเขา กำลังทรัพย์ที่ซื้ออาหารมากมายขนาดนี้ก็ มีแต่ ท่านผู้ใจบุญนะคะ ที่คอยเมตตาเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมา แม่วาก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนะคะ นอกจากนำภาพความ น่ารักนะคะ ที่ทุกๆท่านเมตตาพวกเขา มาให้กับทุกๆท่านได้รับชมกัน นี่ก็เป็นเด็กอีกห้องหนึ่งนะคะ แก๊งแมวมึน แก๊งแมวมึนก็ได้อิ่มท้องกันนะคะ แม่วาก็มีภาพเด็กๆมาให้ทุกๆท่านรับชม แล้วก็ขอฝากคำอวยพรนะคะ สิ่งใดที่ทุกๆท่านได้เมตตาเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา ก็ขอให้ผลบุญนั้นส่งให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เด็กๆนะคะจะไม่ได้กินดีอยู่ดีเหมือนทุกวันนี้นะคะ ถ้าไม่ได้รับความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะ ท่านผู้ใจบุญที่คอยเมตตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร การรักษานะคะ ยามที่เด็กๆเจ็บป่วย ทรายแมว ทุกๆท่านก็คอยเมตตานะคะ คอยส่งมาให้กับเด็กๆนะคะ ได้อยู่ดีกินดีกันนะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่าน บางท่านก็ไม่ประสงค์จะออกนามจะเอ่ยนามนะคะ แต่ท่านก็คอยเมตตาเด็กๆเสมอมานะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆกินอิ่มแล้วก็ไปเล่น วันนี้ก็น้องเมือง น้องเมืองมีหน้าที่รับดูน้อง แต่ก็เลี้ยงน้องไม่เป็นนะคะ หยอกน้องทีก็ตบหัวน้องเลยนะคะ เอ็นดูนะคะ อยากเป็นพี่เลี้ยงกับเขาบ้าง แต่ก็เล่นกับน้องไม่เป็นนะคะ น้องเมือง อืม เด็กๆอิ่มกันแล้วเขาก็นี่นะคะ หาของเล่นเล่นกัน เดี๋ยวพักหนึ่งเขาก็จะพากันไปนอนนะคะ ตามประสาวัยกำลังไร้เดียงสานะคะ อืม เล่นกันกับพี่เมือง พี่เมืองเป็นพี่เลี้ยงนะคะ วันนี้ ปกติแล้วน้องเมืองจะไม่เล่นกับใครเลยนะคะ จะไม่สุงสิงกับใครเลย วันนี้ก็มาแปลกนะคะ อยากมาเล่นกับน้อง หมูเด้งนี่ก็เด้งไม่ได้หยุดเลยนะคะ เล่นไม่ได้หยุดเลย สุดท้ายนี้นะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาหมอ คุณยายหมอ ท่านได้ส่งยามาให้บำรุงน้องดวงจันทร์นะคะ ไว้เก็บไว้บำรุงแมวป่วยในบ้านนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ที่คุณยายหมอส่งของเล่นไปให้กับบ้านพี่กล้วยนะคะ บ้านพี่กล้วย ก็คือ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ที่ท่านได้เลี้ยงแมวจรไว้เหมือนกันนะคะ บ้านพี่กล้วยก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะแยะนะคะ ท่านก็เลี้ยงแมวไว้ ก็ได้รับความเมตตาจากคุณตาหมอ คุณยายหมอได้ส่งของเล่นไปให้กับบ้านพี่กล้วย ตอนนี้ของเล่นถึงแล้วถึงเด็กๆแล้วนะคะ พี่กล้วยก็ ขอฝากขอบพระคุณนะคะ คุณตาหมอ คุณยายหมอมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณตาหมอ คุณยายหมอ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ